วันนี้เรามาทำกะละมังเพาะไข่กันดีกว่านะคะ เพาะกาก กากและไข่อะค่ะ อันนี้เป็นขี้วัวที่ เขากินไม่ทันใช่ไหมคะ มันก็ มันก็จะแห้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะเขากินไม่ทัน เวลาร่อน เราร่อน เอาตัวมูลไส้เดือนไปใช้แล้ว มันก็จะเหลือเศษพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะไม่ทิ้ง เพราะเศษพวกนี้ มันก็จะมีไข่และตัวอ่อนฝังอยู่ อย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาทั้งหมดเนี่ยไปเพาะใหม่ ทำเช่นเดียวกันกับ เพาะไส้เดือนเลย ก็ใส่ bedding นะคะ ใส่ bedding รองก้นไปนิดนึงก่อน แล้วเราก็ใส่ นี่ลงไป สาม อ่า สองส่วน เหมือนกันค่ะ สองส่วนนะ สองส่วน แล้วเราก็ใส่ bedding topping ลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆนะคะ โอเค แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ให้น้ำไหลออก ผ่านรูกะละมังได้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ขึ้นชั้นวางได้เลยค่ะ